สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี สุโขกสุคนครับพี่น้องมานี่นะครับวันนี้อยู่กับผมช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ พามาชมเจ้า เอฟ สิบแปด นะครับผมคันนี้นะครับ ก็หลังจากที่ เรารีวิวนะครับเปิดสินค้าออกไปได้ สองสาม วันนะครับก็ มีคนมี เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี โทรเข้ามาสอบถามเยอะแยะมากมายไก่กองเลยครับ หลายๆเสียงหลายๆสายนะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับก็ โทรมาไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ แค่ เอฟ ซี โทรมาหาก็ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยนะครับแต่นะครับอยากจะบอกว่าครับคันนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาเหลาติด ติดมัดจำแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเอ่อ ผู้ใหญ่ทาง สูงเนินโคราชนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ทางสูงเนินโคราชนะครับที่มา จบให้นะครับก็มัดจำไว้นะครับแต่ว่า ลูกค้าไม่เอากล่องอ้อยครับ ไม่เอากล่องอ้อยก็เดี๋ยวเราจะถอดนะครับถอดให้นะครับนี่ปลาเรากำลังพูดนะปลาเราอยู่ในรถกำลังถอดให้ครับ ถอดออกครับแล้วก็จะใส่ฝาท้ายให้ เอฟ ซี นะครับ นี่ เดี๋ยวปั๊มลมก่อนนะครับคันนี้ เรียบร้อยเลยครับลูกค้ามาเจอสภาพหนีไม่ออกครับก็ต้องขออภัย เอ่อคนที่ไม่ทันนะครับมีไม่ทันอยู่ นะครับเพราะว่าแกว่าแกจะมาดูนะครับมาดูจบได้ก็จบเลยนะครับ แต่ว่า มาไม่ทันครับทางโคราชมาถึงก่อนนะครับ โคราชเขามาก่อนนะครับก็ ถือว่าดวงดีไปนะครับ
บ่เห็นดอกจะไม่ถึงไปไหน
เพราะยังเราเฮ็ดกระเป๋าหาย
โทรศัพท์ก็อยู่น้ำเสียงนั่นแหละ บ่เห็น
เอา ทำการ
ไปไหน
เดี๋ยวจะยกลงนะครับมาดูทรงกันว่า จะสวยไหมยกกล่องอ้อยลงแล้วนะครับ กล่องอ้อยก็ เดี๋ยวเราจะยกลงไว้นี่ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอลูกค้าปรึกษากันก่อนว่าเขาจะเอากลับไหมหรือว่าจะเอาไว้นี่นะครับแต่ว่าเขาให้ขอให้แกะให้ นะครับแกะให้เนื่องจากแกจะเอาไปโอนนะครับไปโอนซึ่งไปโอนสภาพนี้โอนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ต่อเติมนะครับ เราต้องยกลงนะครับก็ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนะครับ นี่ มาตรฐานครับเป็นไงครับพี่น้อง ของอ้อยยาวเหยียดเลยของอ้อยนี่หนักนะครับประมาณสองตันกว่านู่นแหละนะครับ เหล็กหนาเป็นเหล็กรางหน้าสี่หมดเลยครับ ปลาเรา สุดจัดเออ ตัดไว้ใส่เด้อมันตัดมุนน่ะ นี่เราตัดอย่างเดียวครับมันนะ ว่าวกับขายของห่างมัน <laughs> มาตรฐาน ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่เพิ่นว่า เฮ้ย ปลาเราครับปลาเราครับเองครับ เออ อู้ ขับเป็นมานี่ โอ้ เบรกดีเบรกดี มาเด้อมาเด้อ <laughs> เลยเลย เลย เลยไปเลยสายห้าง ปลาเราครับเองครับเออเออรถตู้รถตู้ <laughs> พูดอะ โอ้ ทรงหล่อเลยครับคันนี้ เดิมๆครับ รถคนแก่ใช้ครับ เอฟ ซี ภาพดีมากครับดูอะนิ่มกิ๊บเลยไม่ได้ยินเสียงเลย ก็ลบหมาหมาตายครับพี่น้อง เผาบกงบกี้แน่นๆเลยครับช่วงล่างแน่นตึ๊บครับ พูดอ่ะ หัว ปลาเรา โอ้ พูดอ่ะ โอ้ น้ำมันเบิดเบ้าไปยังแล้ว นี่ ฝีมือป๋าครับ ลง ไปแล้ว มันข้ามฟ้าไทยนี่ มันข้ามฟ้าไทย แม่นเหรอ อืม ไปไหน ขับดีวะ
ขาดสูงวะ
ขาดมันสูงหน่อยๆมันน็อตมันหมุนยากหมุนในสำนักเหรอ
เนี่ยมั้ง
เออมันฝืด
ขาดสูงกูดื้ออยู่ตัว
เบรกหัวซักเลยเหรอ กระชีเลี่ยมเลย ว่าเป็นรถห่างไปแดงหมดแล้วกระชีมันไม่
โอ้ย อันนอนสีสิไว้เลยเนาะ
เออ
เดี๋ยว
ไม่น้ำสีเอาก็เฮ็ดสีไม่ก็ไม่ตัวเนาะ
นี่นี่
แต่ว่าทางในมันบ่ผูได้พี่น้องมึงว่ะ
มันต้องฟ้าใต้ใต้เลยนาย
ทางในใหม่ๆเลยเอาก็
ก็ได้พอเอาข้าวมันก็ตัดก้อนนี้ทุกไปที่นู่นนั่น
เออ
บ่ต้องห่วย
มันต้องล็อกก่อน แต่ว่าเราจะขึ้นยากเด้ขึ้นบันไดเอาบ่บันไดหลังมีอยู่ อันนี้บันไดขึ้นอยู่
เออก็ตามมากินบันไดเนาะ
ดำลงก่อน กดเลิกๆกดเลิกๆเออโอ้ยเสียระบบลีหอเบิด
ก็คุยว่ารถดี
เออ โอ้ เอาสีเลยบ่
ไหนยัง
อีกจังไง พอพอพอ
โอ้
โอ้
จะลงนิ่มดีเด้
เพื่อนอ่ะ
มันปิดมาได้ปะ
มันต้องปิดสองคนเนาะเคยปิดได้บ่
แล้วที่เป็น
มา เอาลงก่อน หน้ามาคอนมาเร็ว อ่ะตอนนี้ก็ขยับขยื่นออกมาแล้วครับ ปลาเราก็โชว์เองครับพี่น้อง นี่ ธุรกิจครอบครัวครับ ลูกน้องบ่มี
บ่จริงหรือบ่
บ่ติ ตัดแผ่นเหล็กเลยยังพอน่ะ
ห่วยข้างก็เบียร์เลย
โอ้ยก็เสื่อมใหม่ตัวเนาะ
แล้วปูมันดิ้นแล้ว
แม่ห้อยบ่ได้ถอยเข้ามานี่วะ ยางเบียดอันนี้เลย แม่นรถพญาซ่ายางแตกแล้วบ่นี่ เอาละ
ยังเยอะอัน ตัดทั้งนั้น
ตัดหยัง
ตัดรถ
เออเดี๋ยวค่อยตัดมันออกแล้ว
คิดดีเนาะ เอาไปได้มาตัดนี่ไหม สองสองอันนี่
อ๋อ
แล้วก็
บันไดมันละ
ก็ตัดขึ้น
ปกติจะต้องนั่งคาบแม่เนาะตัดถึงๆเนาะบันไดข่อยเคยหอดบ่
อ๋อขึ้นรถไปได้ดิเจ๊
เฮ้ย
ต่าง
อ๋อทางนอกนี่นะ
เออ
น็อตที่หลังบ่ ครับเดี๋ยวเราจะตัดน็อตกันนะครับอ้าวโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ